กว่าจะออกมาเป็นขวดน้ำปลาร้าสวมฉลากพร้อมใช้งานแบบนี้ มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง
นี้
ขั้นตอนการสั่งยุ่งยากไหม ต้องขอบอกก่อนเลยค่ะว่าที่บ้านบรรจุภัณฑ์เรารับผลิตขวดน้ำปลาร้าสวมฉลากพร้อมใช้งานแบบนี้เลยค่ะท่านใดที่กำลังสนใจอยู่มีขั้นตอนการสั่งง่ายมากค่ะลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ
ไหม ซึ่งลูก ค่ะ
ว่าจะสั่งตัวขวดตัวฉลาก หรือจะสั่งขวดสวมฉลากพร้อมใช้งานแบบนี้ขวดน้ำปลาร้าที่บ้านบรรจุภัณฑ์มีให้เลือกหลากหลายแบบมากเลยค่ะและในส่วนของฉลากสวมขวดนะคะ
ซึ่ง และ
ถ้าลูกค้ามีแบบมาแล้วสามารถส่งให้เราผลิตได้เลยค่ะ ถ้ายังไม่มีแบบเรามีกราฟิกมืออาชีพออกแบบให้ค่ะ เจ้าของธุรกิจน้ำปลาร้าท่านใดสนใจอยากผลิตขวดกับบ้านบรรจุภัณฑ์เรามีขั้นต่ำเพียงแค่ สามสิบ แพ็คเท่านั้นค่ะ ขวดน้ำปลาร้าที่บ้านบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะ ผลิตแบบมาตรฐานโรงงานเลยใช้วัสดุฟู้ดเกรดสัมผัสอาหารได้โดยตรงมีมาตรฐานสะอาดปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคแน่นอนค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสั่งผลิตขวดน้ำปลาร้ามีมาตรฐานแบบนี้สามารถเข้ามาดูสินค้าได้ที่บ้านบรรจุภัณฑ์จังหวัดขอนแก่น
หรือโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก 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 สอง ห้า และสามารถสั่งออนไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ